ออกมาให้เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นแมลงชนิดหนึ่งด้วยเทคนิคของคุณเองครับ ภายในเวลาที่กำหนด
อะไรนะ
ถ้าไม่ใช่ปูวะ
ปูอะไรเป็นแมลงพูดไม่คิด
กระดองปูเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มึงก็แมงกะพรุนเลยนะเว้ย
อีดอกตีอันนี้เป็นส่วนไหนคะเนี่ยที่
ส่วนตัวเลยค่ะ
อ๋ออ๋ออย่าเสือก
ส่วนตัวก็คือก็คือเรื่องของกู
ส่วนตัว โอเค
ตอนนี้พวกเราได้จัดแสดงนิทรรศการออนไลน์รับชมผลงานศิลปะสุด exclusive ของเหล่าศิลปินแต่ละท่านได้ที่ลิงก์ใต้คลิป สามารถกดติดตามศิลปินและเสพอรรถรสในการชมผลงานศิลปะได้ครบจบใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรามาเจอเธอ
เรามาจ้า ผมโมเลสตาครับ
เดลค่ะ
วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน อี พี นี้ วันนี้นะฮะเราจะพามาพบกับคนคนหนึ่งนะฮะที่มากไปด้วยความสามารถและแถมยังเป็นแม่ค้าออนไลน์อีกนะฮะอ่าเรามารู้จักเขากันเลยดีกว่าครับ
อ่า
ชื่อจริงจูฉายนะคะ
อ๋อทำอะไรอยู่ตอนนี้อะไรอย่าง
ตั้งเอ่อตอนนี้ก็ ไม่ได้ขายของเพราะว่าโควิด
อืม
ถนนคนเดินปิดแต่ว่าก็ยังขายออนไลน์
อืมอื ม
งาน thesis ของคุณจิงจูนะฮะคือที่เราเห็นนะเนอะเป็นการลอยลูกปัดเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอาลูกปัดมาลอยเนอะเป็นเรื่องราวหรือว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาเนอะอยากอยากให้อธิบายแนวแนวงานอะว่าแบบ
เออ อืม
ทำไมถึงใช้เทคนิคการลอยลูกปัดและทำไมถึงใช้แนวคิดแนวนี้มาทำในงาน thesis ครับผม
ก็คือไอเทคนิคร้อยลูกปัดเนี่ย
อืม
ก็ปกติก็คือเป็นคนชอบร้อยอยู่แล้วแบบว่า
ค่ะ
ร้อยมาตั้งนานแล้วแบบร้อยเล่นๆตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยพอได้เริ่มมาทำงานเอกอยู่ดีก็นึกอยากกลับมาทำร้อยลูกปัดก็เลยเอ่อเอาเทคนิคร้อยลูกปัดอะเป็นตัวตั้งแล้วพยายามแบบว่า คิดเรื่องให้มันแบบสอดคล้องไปกับงานใช่ใช่ใช่อะไรประมาณนั้น
แนวความคิดเนาะมาสอดคล้อง แนวความคิดที่เอามาทำงานอ่ะเป็นเหมือนได้ข่าวมาว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนใกล้ตัวถูกไหมครับหรือว่า
อ๋อใช่
อืม
แรงบันดาลใจแบบจุดเริ่มต้นมันมาจากตาก็คือตาแบบว่า
อืม
ป่วยแบบเป็นมะเร็งอะไรแบบเนี้ยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายสิ่งที่ทำให้ตาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมาจากการทำงานการแบบใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมอะไรแบบนั้นน่ะก็เลยอยากจะทำเรื่องนี้แล้วคือตอนนั้นเหมือนแบบยังเด็กด้วยไงก็เลยแบบว่ามันเป็นความรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนอะแบบว่าไม่รู้ว่าควรจะแบบกลัวโรคนี้หรือไม่กลัวดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบมาทำเป็นงาน
อ๋อ อืม อืม ถ่ายทอดเนอะถ่ายทอดผ่านเทคนิคกระบวนการของเราเนอะ
ใช่ ใช่
พูดถึงเทคนิคนะคะด้านเทคนิคร้อยลูกปัดเนี่ย ยากไหมคะกว่าจะออกมาเป็นผลงานทีสี่ได้เนี่ยหูยมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนมากเลยนะทั้งลูกปัด
อืม เพราะว่าขนาดมันเท่าคนจริง
ทั้งเอ่ออะไรอะไรเส้นทองแดงเหรอคะลวดทองแดงหรือเปล่าคะ
มันเป็น
มันเป็นอะไรคะ
กูทำมาถึงตอนนี้กูยังไม่รู้เลยว่ามันเรื่องเรื่อง
อ่ะเป็นเอ่อเป็นลวดชนิดหนึ่งเส้นเล็กๆแล้วพูดถึงการจัดสรรเวลาไงคะโอ้โหต้องทำ job ไปด้วยเนาะทำทีสี่ไปด้วยแล้ว
เออใช่
job ก็งานละเอียดนะ
อ่า
งาน thesis ก็ละเอียด
เออ
คือถ้ากูจัดสรรดีตอนนี้กูคงรวยไปแล้วเอาจริง
แต่ถือว่าเป็นคนที่จัดการเวลาดีนะเพราะว่า job ก็ทำแต่งาน
เออ
thesis ก็ออกมาเปปังอยู่นะถือว่าเป็นงานที่ชิ้นใหญ่แล้วก็มีรายละเอียดที่แบบครบถ้วนสมบูรณ์ดีเนอะ
อืม อืม อืม
คุณรู้ไหมว่าวันนี้เรามาทำอะไรเราไม่ได้มาแค่สัมภาษณ์นะรู้ป่าวว่ามีทำอะไรด้วย
ให้กูแก้ผ้าโชว์เหรอ
แน่นอนครับทางรายการเราก็จะไม่มาแบบธรรมดาเนอะ เรามีโจทย์มาให้เขาก็คือ
อืม
เราจะกำหนดให้คุณจิงจูเนี่ยสร้างผลงานชิ้นหนึ่งที่ออกมาจากแบบจิตใจภายในอะว่าคุณรู้สึกยังไงตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยออกมาให้เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นแมลงชนิดหนึ่งด้วยเทคนิคของคุณเองครับ
โอ้
ภายในเวลาที่กำหนดกำหนดเวลาให้ทั้งหมดสี่สิบนาทีครับ
โหสบายมากค่ะสบายมากค่ะ
พร้อมไหม
สบายมากค่ะ
สบายมากค่ะคุณจริงๆทำได้อยู่แล้วโอเคโอเคโอเค
เอ อโอเค ถือว่าถือว่ายอมรับโจทย์นะ
ไปไปกินข้าวรอเลย
เออ <laughs> ยอมรับโจทย์ใช่ไหม
เออได้
โอเคงั้นเราไปทำกันเลย
เราไปดูกันเล ย
นั่นหนึ่ง
โอ้โหจัด
ไม่ไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว
จัดโต๊ะนี่ก็คือหมดเวลาไปแล้วนะคะใส่สิบนาที นี่ชาลีได้ทำแมลงหรือแมง
แต่ แมลงหรือแมงก็ได้ทำทำไง
อะไรสัตว์มีปีกอะ ใช่ไหม
อันนี้กองเชียร์ทำงานเต็มที่ครับผม
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
อยู่เคียวชิงล้านปะ
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าแทะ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 
มึงอย่าซูมมือกูเยอะมือกูเหี้ย ตอนนี้
ไม่ไม่เท่าหน้าเหรอ
อุ้ย อุ้ย
เกิดการบูลลี่ศิลปิน
บูลลี่อ่ะบูลลี่
ชอบค่ะชอบชอบ
เรามาเดากันว่าเราว่าว่าอิงจู่จะทำอะไร
หน้านะ
เออ
ใครเดาถูก
ขอเดาว่าเป็นเอ่อผีเสื้อ
แมงกะพรุน
แมลงปอ มาแมงกะพรุน
แมแมงกะพรุนไม่ใช่แมลงอะเดียว
แต่มันเป็นแมงมันเป็นแมงนี่
เต่าทองหรือเปล่า
แมงนี่แมลง
ใบได้ไหมใบได้ไหม
ไม่ในมุ้ย
เออ
ผีเสื้อชัวร์เนี่ยอาจจะมันเป็นปีกผีเสื้อที่มันเป็นแบบ เส้นๆอ่ะ ใช่ปะ
ต้องรอดูกัน
เฮ้ยไม่บอกด้วยขี้ห่วงว่ะ
อุ้ย เออขี้งกอ่ะเออ
ไม่ต้อง tie-in ลาแล้วนะ อันนี้เป็นส่วนอะไรคะเนี่ยพี่
ส่วนตัวเลยค่ะ
ส่วนตัว
ส่วนตัวก็คือก็คือเรื่องของ
บอกว่าอย่าเสือก
ส่วนตัว
กู
โอเค
เป็นส่วนของลำตัว
คุณแหนมจะ
ชอบกดดัน
ถักครอบตัวเองหรือเปล่า
อุ้ย
หุ้มตัวเองเป็นดักแด้
น่าจะได้แค่เบ้าตา
ระเนระนาด
อุ้ยมองออกแล้วค่ะ
ไม่ออกหรอกเชื่อกูดิ
ไหนพูดสิ
ปูอ่ะทำปูป่ะ
อะไรนะ
ทำใช่ปูป่ะ
ปูอะไรเป็นแมลงแมงกะพรุน
แมลงปอ มาแมงกะพรุน
แมแมงกะพรุนไม่ใช่แมลงอ่ะ
พูดไม่คิด
กระดอง
เอ้ยเมื่อกี้มึงก็แมงกะพรุนเลยนะเว้ย
อีดอกตีนสัตว์ทะเล
มันอาจจะไม่ใช่แมลงหรือแมงก็ได้
อ่าได้
แมงมุมแมงมุม
เปลี่ยนทันเปลี่ยนทันเปลี่ยนทัน
ไม่ไม่เป็นไรกูเอาอันนี้แหละ
เออแมงมุมปะเนี่ย
แมงมุมเปล่า
อุ๊บ
อุ้ย
เงียบเงีย้บ
โอ
หรือว่าเห็บหรือว่าเห็บหรือว่า
ย
อุ้ยเต่าปะเนี่ยเหมือนเป็นกระดองเต่ามันยังบอกเลยว่ากูก็ไม่มั่นใจว่าเป็นแมลง
เต่ามันแมลงตรงไหน
แต่กูก็รู้ว่าเต่าไม่ใช่แมลงแน่ๆ
ดักแด้ชัวร์
อุ้ย มันต้องอุ้ยอุ้ยจำไม่ได้อะมันมีกี่ขา
เอ้ย
แมงมุมเหรอมีกี่ขานะ
แมงมุมแมงมุม แบต
ไม่ใช่ จริงๆแล้วมีคนไทยถูก
นี่ใครถูกมาแล้วเหรอ
เห็บเห็บ
ทำจริงเหรอ
จำจริงเหรอเนี่ย
เฉลยเอาใจถูก
อะไรวะ
มันต้องมีกี่ขาวะเนี่ย
เห็บมันมีแปดขา
มันใช่เหรอ
เดินไปเดินมาแล้วมันเห็นเต่าหรือเปล่า
ถ้าเป็นแมงอาจจะมีแปดขาถ้าแมลงเนี่ยไม่รู้
search เร็วว่าเห็บเป็นแมลงหรือเป็นแมง
โอ้ยมีแปด
มีแปดแต่ว่า
เอาแปดเหรอ
เป็น
เออ
อืม
แมงเหรอ
แปด เอา <laughs> ไม่จัดว่าเป็นแมลง
อ้าวหรือ
โอเคถ้ามีอันอ้างกูทำแมลงเต่าทอง
เออโอเคทัน
นี่ไงไม่ได้เป็นแมลงใช่ไหม มันคืออะไรวะ
ไม่ได้เป็นอ่ะมันน่าจะเป็นปรสิตมั้ง
มึงกูไม่ค่อยเจอเต่าทองที่มันแบบมีจุดชัดๆแบบนี้เลยอะ
เจอบ่อยจะตาย
แบบมันมองจุดไหม
มึงขิงทำไมเนี่ย
ขิงขิงขิง
จะเก่งทำทำไม ฮะ
เจอตั้งเยอะแยะ
อันอัน อันเหมือนเต่าทองนะฉันว่า สีก็เหมือนแหละแดงขนาดนี้
ไม่ได้ถ่าย
เอ้ยป้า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 วางวันนี้ป้าวันนี้
เสร็จยังเสร็จยัง
เอา อ๋อ
โอ้ย
ปิ้งปองปิ้งปอง
ปิงบ้าเขาทำแมงไอ้นี่เต่าทอง
ก็บอกให้มันบินได้ไหมเหรอ
และแล้วนะคะก็มาถึงเวลาอันสมควรแล้วศิลปินได้ทำผลงานออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทาดา
มันคืออะไรครับมันคืออะไร
อยากให้บินอีกไหม
เออไม่ต้อง
อยากให้
บินเออบินบินได้หรือเปล่าคะ ใจเย็นนะแอม
เมน้องบินน้องบินเบา
โอเคน้องบินแบบน่ารักน่ารักเป็น
คืออะไรมันคืออะไร
อ่ะมันคืออะไรมันคือตัวอะไรคะเนี่ย
ๆมันคือ เอ่อ มันคือเต่าทอง เอ เค เอ เห็บ
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าตอนแรกจะทำเห็บแต่ว่าเพิ่งมารู้ความจริงว่าเห็บไม่ใช่แมลง
อ่า เออแต่ว่าก็กลายเป็นเต่าทองโดยอัตโนมัติ
การ insert ด้วยเป็นการทำงานแล้วเขาทำศิลปะ
อ่ามีการ research อ๋อใช
งาน่ศิลปะไม่มีมั่วอ่า
อ่าไม่ได้ทำกันแบบทรงๆ
เออไม่มีถูกไม่มีผิด
แต่ตอนแรกคือมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกูจะทำเห็บแน่นอน
เขาเรียกว่ามีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเยี่ยม
อ่ะอย่างที่เรากล่าวไหนๆก็ไหนๆเนอะเราทำภารกิจสำเร็จแล้วเนอะถือว่าสำเร็จไหมแบบเนี้ย
ไม่
สำเร็จเนอะสำเร็จอ่ะไหนๆเราดูจากผลงานเนอะแล้วก็ก่อนเริ่มรายการเนอะเราได้พูดถึงว่าเขาเนี่ยมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเนอะมีร้านขายของอ่ะ
สำเร็จ อ๋อ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ
ไหนไหน
โอ๊ยไม่อยากจะขายเลย
งานก็ดี เนียนๆหน่อยช่วยเนียนๆแบบ insert นิดนึง
โอ๊ยโอ๊ยร้านลูกปัดที่สวยที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ
<laughs> เป็นพวกลูกปัดนะคะ มีทั้งสร้อยคอสร้อยข้อมือ ข้อเท้า ตุ้มหู ไอจีร้านเนี่ยค่ะ Z U N G O D S
เนอะใครที่สนใจแล้วก็อยากติดตามงานเนอะก็เข้าไปติดตามได้เนอะตามที่เขาบอกมาเลยตอนนี้ทางรุ่นของเรานะครับ
อืม
พี เอส จี เจ็ดสิบสามเนอะก็แสดงออนไลน์สามารถเข้าไปชมได้ที่เพจ พี เอส จี เนอะแล้วก็มีสู่ออนไลน์เนอะให้เข้าไปโหลดเก็บเอาไว้ดูกันได้
ครั้งหน้า อี พี หน้าเราจะพาไปเจอใครเราไปติดตามชมได้ใน อี พี หน้าเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ